นี่ไง อันสมเนี่ย เช็คอันนี้ดิ อันนั้นน่ะ โอ้ บักใหญ่ ไม่ดี เออ นั่นแหละ ไอซีนั่นแหละ ไป อย่า ข่อยแนมเห็นพี่ นี่แหละแนวแซ่บนี่ ฝรั่งบ่กินเด้ นี่ ไม่ดี อันนั้นน่ะ สมอ โอ้ย ดีไหม เออ ดี ดี เช็คดู โอ้ จริงดิ โอ้ กูด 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 ไป นี่ต้องรุ่นนี่พี่น้อง นี่แหละหอมแท้ หอมมาปานเนยเลยแหละนี่ เอ้ย อุ้ย ดีใจเด้นี่ สี่ เฒ่าๆ เออ นั่นแหละ อู้น่ะ ตาย เฒ่าถิ่มหลายคัก อันนี้ละแซ่บพี่น้อง ไปให้ลาวตัดก่อน